ในงานสถาปนิกปี 68 นะครับ Dewalt ก็เปิดตัวสินค้าใหม่นะครับ เป็นหูฟังบลูทูธที่สามารถใช้ในไซต์งานนะครับ หรือว่าจะใช้ทั่วไปเนี่ยก็ได้นะครับ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มาให้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวลักษณะของ earplug ที่ใช้วัสดุเนี่ยให้เราเลือกใช้อย่างเช่นตัวเป็นซิลิโคนหรือว่า memory foam นะครับ รวมถึง ear fin ตัวนี้ก็จะช่วยกระชับรูหูเราได้นะครับ ตอนที่เราใช้งาน ตัวเคสหรือว่ากล่องของเขาก็จะเป็นแบบสไลด์นะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ในตัวเลย แล้วก็ใช้งานได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ การใช้งานหรือการเชื่อมต่อก็ทำได้ง่ายนะครับ เพียงแค่เรากดปุ่มนะครับ บริเวณด้านข้างที่เป็นสีดำเนี่ยให้เป็นไฟสีแดงสีน้ำเงิน แล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธก็สามารถใช้งานตัวเครื่องได้นะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานปุ่มกดนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยก็จะใช้งานแตกต่างกันไป ก็ลองดูที่ตัวฟังก์ชันของเขาได้ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่าจะรับสายโทรศัพท์เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ การใส่กับหูของเราเนี่ยก็สามารถเลือกขนาดของตัว earplug หรือว่า ear fin เนี่ยให้เข้ากับหูของเราได้ มันก็จะยึดเกาะกับหูเราได้แน่นนะครับ มีฟังก์ชันที่เรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์นะครับในการใช้งานหูฟังมาให้ด้วย เมื่อเราจับหรือว่าถอดหูฟังเนี่ยตัวเครื่องเขาก็จะหยุดการทำงานให้ทันทีนะครับ มี อี คิว Mode นะครับให้เราปรับใช้งานได้เนี่ยถึง สี่ โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดดูหนังฟังเพลงพอดแคสต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับสามารถกันละอองน้ำต่างๆได้นะครับ สินค้า Dewalt รับประกันให้ สาม ปีเต็มในการใช้งานก็มั่นใจได้เลย ท่านใดกำลังมองหาหูฟังที่ทนทนเท่ๆนะครับ แนะนำเป็นของ Dewalt ตัวนี้น่าใช้งานอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ